ผู้ไทยเมืองว่างบ่ แสดงออกแล้วพี่ล่ะ
โอ้หล่อแท้วะ
แสดงออกแล้วมีแต่ขบวนนี่แหละก่อน
เอาสบายดีพี่น้อง มื้อนี้ เอาสิพาทุกคน ไปเที่ยวบุญพระธาตุเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อเปิดอ่างาน ที่จริงเพิ่นเริ่มแต่มื้อวานนี้แล้วที่เก้าเก้าเนาะ มื้อนี้ที่สามสิบมื้อนี้สามสิบเดือนสิบเอ็ดเนาะ
เปิดงานบุญบรรทัด
เริ่มเปิดงานมื้อนี้ เอาสิพาทุกคนไปเบิ่งงานอ่า ตอนเขาเปิดเนาะ มันสิมีขบวน ฟ้อนหยังนี่แหละ ไปพาเบิ่งนำกันทุกคน ไป เดี๋ยวนี้
ไป
เนาะสิบสองโมงครึ่ง บ่ายโมงเขาสิเริ่มไปทุกคน ตามเคยพี่น้อง เจอด่าน <laughs> มาลุ้นนำกันว่า ปีนี้รถจักรเท่าไหร่รถใหญ่เท่าไหร่
สุดยอดเลย
เท่าไหร่อ้าย
สิบห้าพัน
ยี่สิบห้าบ่ติดได้บ่
เออก็ได้
โอเคโอเคสิบห้าเนาะ
เออ
พอดีเลย ไป โอ้ผู้สาวทางหน้าเนาะ
นี่ นี่
โอ้ไว้ในบ่บ่
แม่นแม่นเพื่อความรับประกัน
อืม
นี่อะไรก็ได้
โอเค โอ้เลขเด็ดเด้หนึ่งเก้าสี่ จ่ายแล้วบ่อ้าย
แม่นสิบห้าพัน
สิบห้าพันบ่ โอเคทุกคนมาฮอดเลย ฝากรถสิบห้าพัน โอ้นี่บ่หลบเนาะ
แม่นบ่ล็อกก็ได้
เผื่อง่ายหันง่ายนี่ โอเค ไปทุกคนเจอกันในงาน แหล่งท่องเที่ยวเมืองพีน เอาไอ้น้องเพิ่นกำลังเตรียมสิเดินขบวน พี่เพิ่นแต่ละขบวนเพิ่นสิตั้งไปแต่พี่ ไป โอ้สาวถือป้ายอาสพร <laughs> พระธาตุอิงฮังสีทอง
บ่เห็นอีแม่
โอ้กระปูใหญ่ตอง ปูใหญ่ นี่มันกระบอง <laughs> โอ้ ใส่สูทเป็นคนป่า <laughs> เดี๋ยวเขากำลังกะเกียมเนาะทุกคนแต่ละขบวน เดี๋ยวถาเบิ่งนำกันเด้อ เชิญเที่ยวเมืองอุทุมพร สาวกำลังรอถือป้ายเนาะ ซาลาเปาก้อนห้าพัน
ก้อนหาพันหาพัน
ก้อนห้าพันบ่
โอ้ยอาจจะก้อนอ้าย
มี มีเผือกมีอันนี้บ่
มีเผือกหมูแดงหมูสับ
อืมเอาเผือกต้องเอาหยัง เอาสองก้อนไง
เอาเผือกหนึ่งกับหยังหมูบะ
เผือกคือกันบ่เผือกคือกัน
เผือกคือกัน
โอเค จกเงินดู
น้ำเย็นๆกับมี
สิบพันนะ เออ ฮะกินดู <laughs> อุ่นๆร้อนๆ แบบว่า งานสิเริ่มหิวก่อน ขายแนวใดแม่ค้า กระทันเท่าไหร่ สาวพันบ่ของสาวพันเด้อ <laughs> บ่แพงบ่แพง เจ้าซอย <laughs> ไปกายมาแถวนี้ก็อยู่นี่เด้อซ้ายมือห้านห้านแรก เอาทุกคนขบวนกำลังจะเริ่มแล้วเนาะ ตอนนี้ประมาณบ่ายสามโมง อ่ะติดตามนำกันเลย เอา ขบวนกำลังเริ่มทุกคน กำลังเคลื่อนที่เลย
วิดีโอนะ
โอ้หล่อแต่ว่า
พรเด้อแกงกอกเด้อ
อ้าว <laughs> เต่าแกแก อันนี้มันแย่บนแดงเด้อนี่เด้อ
นี่ผู้สาวสองคน
สาวสองคน
สองคนนิ้วไห่บ่
ขาวอันนี้
โอ้นี่หัว ตกนี่
อืมสาวสองคนนั่นนี่
เออที่จริงแล้วเข้ามาแล้วบินได้ เทคเข้าไปแล้ว
สาวเมืองสองคนงาม
สาวสองคนวะนี่ <laughs> วัยรุ่น สายบูทอง
ได้ได้บุญ
คือเราหลุมเนาะ แต่งตัวแบบแบบคนสวรรค์เลยเนาะ
สองคอนเมืองสองคอน
มันเป็นหยัง สายบุรี
สาวไซบุรี
ไซบุรีกับงาม มียังอ่ะนะ อินศิลาเลย แบกยังมาหมักทุเรียนมาหน่อยยัง
สาลีใหญ่
ทุเรียนเอาไป
ไซบุรี ชลบุรี
เพลงดังเลยชลบุรี ยังมองยังมองไม่สิตามลูก
เซโปน เมืองพิน อือหือสาวเมืองพิน แหล่งท่องเที่ยวเมืองพิน
นี่บ๊ายบาย
สาวเมืองนอง
แตก
อาปางทอง โอ้สาวอุทัย
ยิงบางห่างหน่อยนะคะ
พระลานไซ อ๋อ อาสะพังทอง อาสะพร โอ้ สาวอาสะพรงามแท้
ปูแดงนี่ก็แม่ย่างให้เจ้ากิน เออแต่ปูแดงอะไรตัวแม่ย่างให้นางเดียกินอะไร
ปูแดง
เซนูที่ปูแดง กระบอกเออจากอันนี้กระบวนตัวนี้ กระบวนโตลายอันนี้ เออคือเข่าคนป่าเนาะ ตลกปะลูก ลายเต็มตัวเลยนะ
อุทุมพร
ที่สุดใจ หลายอีก ลักกิโลหนึ่งไม่ได้เบิร์ดใจ
ต่อมาด้วยวิระบุรี
วางขากล้องถึกลูก นางงามได้ลูก นางงามนางเดียมินหนาไม่ได้ไม่อยากถ่ายรูปกับนางงาม มินหนาแม่ลูก
แม่นแม่น แม่น ขาวขาวสาวงามมักเกี้ยงหวานมักนาวหอม
เกี้ยงในวิลาบุรีมีหมักเกี้ยง
มาเกี้ยงแท้บ่อ้าย
แม่นแม่นมักเกี้ยงหวาน โอ้สบายดีสบายดี โอ้ยไอ้ฝนพวกเขาทำกันเลยบ่
สบายดี
สบายดี
หมดแล้ว
ไทยเมืองว่าง เรามีแต่ขบวนนี่แหละก่อน
เต็มกันอยู่ใน
อ่ะทุกคน หลังจากเบิ่งกระบวนฟ้อนแล้วก็สิพาเลาะ ภายในงานเนาะบาดนี้ ขายหวยเท่าไหร่ สามสิบบ่เอาสอง นะกินกับปุ้นก่อนบาทนี้ มาแล้วมาแล้วข้าวปุ้นบ้านธาตุ อาโช อากินกินตอง เอาสิไม่เบิ่งดู โอ้โถ อืม กำมังเวทใส่ อาก เอาเริ่มอ่า ขอบคุณบ้านธาตุ ยางเมื่อยแล้วกินกระปุ้นนะบ้านนี้ บางใหญ่ เข้ากำเข้ากำ ปิ้งไก่ไข่ลูก สาวๆหลายแถวๆนี้ สบายดี <laughs> เดินขบวนตั้งแต่บ่ายโมงทุกคนเออบ่ายสองเนาะ ตอนนี้ห้าโมงแลง ยังบ่แล้วอยู่ สาวหลาย ของอยู่ของกินหลายข้าวกอข้าวกำ
ไม่ออกคำลาพอออกยังน่ะ พอออกคำลาไม่ออกไหม โอ้พี่จะฮะ สุขเมษาปัจจัยสองหมื่นกี ส่วนหลายๆเนาะ แล้วก็ตามมาด้วยโยมไม่ออก อาแม่คุณมีให้อยู่ดีมีแห้งมีแต่ความสุขความเจริญ ตามมาด้วยโยมเอื้อยชื่อว่า ฮะ โยมเอื้อยดอนบ่ บ้านไหนน่ะ บ้านนาจันทร์บ่ เมือง พระอาจสะพังทองแห่งสวรรณเขตมากกะฮอดจากกระตึง สองหมื่นกีบ สาธุ เป็นบุญเป็น อันนี้พระยังได้เช้าให้ละล่ะไปติดเนี่ยเอาเอา เออ ก็มีครอบครัวแม่ดี สาวหลานน้อยซื้อ นาง อ่านางมิวกับหนึ่งหมื่นกีบสาธุเป็นบุญเป็นกุศลเด้อ แล้วก็ตามมาด้วยไม่ออก บันดงจำนวนก็ได้ห้าหมื่นก
อาสิแหี
บ่สาธุแล้วก็แม่ย่า
อ้อมพระธาตุก่อนสามรอบ
แม่ย่าผู้สวัสดิ์ก็ได้สอง
ปลาคอตัวไหนไอ้ ตัวละแสนบ่ บ่ถามไปก่อน <laughs> อันนี้ขาย โอ้ ฮะ ฮะ คือแกงงัว บ้าบ่
แกงแกงกินละสามสิบ
สามสั้น สามสิบ หรือว่าไปหาซื้อลาบอยู่นอกบ่ เออเออ ไป ไปหาหยังกินแล้วก็สิเมื่อเด้อทุกคน เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อสบายดี